สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม นี่เลยเลือก map ของ Trevor Henderson เราเริ่มจากอันไหนด
อย่าเพิ่งเราต้องสำรวจแบบนี้ก่อนว่าแบบนี้มันมีอะไรบ้าง
ี อ่านะทุกคน เรา
สำรวจแบบนี้กันก่อน
น้องคุณ Channel เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร เอ้ย
สำรวจก่อนแบบนี้สำรวจก่อน
มีข่าวสารล่าสุด
ไหนข่าวสารล่าสุดเหรอ
แล้วก็ นี่อันนี้เลย
วัน 17วัน 18มา
น้องโค้ชกินยี่ห้อนี้ใช่ไหม
เอา 17ก่อน
อย่าเพิ่งเรามาสำรวจนี่ก่อนนี่ตรงนี้มีม็อบอยู่
มอง
เข้ามาเร็วนี่โอ้โห
อุ้ยอะไรเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพียบเลย
มีการ์ตูนแมวมีห้องรอยยิ้มมี
ข่าวด่วนเล็กน้อย
แอบดูทอมเอาอะไรดี เอาอันนี้ดีกว่าลื่นดีนี่อันนี้เลย
ตัวอื่นมันมีอะไรนะ อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอา
หัวกะโหลก
ตาย
เอาตาย ทำไมมีหัวกะโหลกสองอันอามาสำรวจก่อนเลย
อ่ะฮะ
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อน
ไปนอนสะพาน
คุณเป็นตัวไหนอะคุณเป็นตัวไหนอะ
การ์ตูนแคส
โอเคเอาไหนนะไอ้นี่เหรอ
เอาการ์ตูนแคทก่อน ตรงนู้น
โห
เอโล
วิ่งไล่เรา
มองตาม
มันมอง
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
โหหันคอได้ด้วย
หันคออุ้ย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 เอ้
มันมองคุณอย่างเดียวเลยอะ
ย
ถ้าเราเข้าไปอุ้ยตาย
จริงเหรอ วาย
โอ้โห
มา
อ่ะเข้าไหนต่อ
เอา
รอบนี้เอาตัวไหน
อันนี้รู้แล้วว่า คอตูมแมนมันถืออะไรมันคือคน
มนุษย์ร่างกายอันนี้
ใช่
Costume Man อยู่นี่
ไปหนอนน้อยดีกว่าเอาหนอนเนาะ
เอ้ยเราเข้าไปแล้วว่า Costume Man
โอเคโอเคมันไปอยู่นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวตรงมาดูรถคันนี้กันก่อนเร็ว มาดูรถคันนี้ก่อนมาดูรถคันนี้ก่อน
รถบ้ารถสนิม ตัวรถสนิม
เก่ามาก เฮ้ยตรงนี้มีภาพ Cartoon Cat ด้วย
จริงเหรอโอ้โห
ดูดิ
ไปหาเขาดีกว่า
ถ้าหันมานี่หลอนเลยนะ
สุดยอด
มาแล้ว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 
อุ้ย
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมากเอารถมาบังเอารถบังอุ้ยมันข้ามรถ
โอ้ย มันตัวสูงอะมันข้ามได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เร็วๆ
วิ่งกระโดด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 ขึ้นรถกระโดดขึ้นรถโอ้โห
โอ้โห
เอาล่ะ มันไม่มี
ดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน
ดุดันไม่เกรงใจใครโอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมันวิ่งไล่คุณวิ่งไล่คุณ โอ้ยมันเกือบตีคูณได้แล้ว
อ๋อรู้แล้วเราต้องเลี้ยวมันจะได้ตามเราไม่ทัน
พอกินแน่ เดี๋ยวคุณแม่หูแม่ให้หมดเลย
ต้องเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเอ้ยมันมาหาเรา
โอเค
ไม่ทัน
ต่อไป
อ่ะเรามีตัวหนึ่งมาแนะนำ
อ่ะฮะ
ตามมา
ตรงไหน
ไม่รู้ว่า
เลื่อนตรงนี้มันก็เร็วกว่าเอ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้
มันมีไหม อย่าพึ่งดิ
เอาอะไร
อยากรู้มันมีไหม
ไอตัวอะไรอ่ะ
อยู่ไหนตามมา
นี่อยู่ข้างหลัง
มันชื่อว่าถอยนะถอย
สกีบอร์ดถอย
เนี่ยถอยถอยถอย
ไหนถอย ไหน
ตัวเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย ปิดไฟ
ปิดไฟใช่ป่ะตรงที่มันเป็น
เออ
ปิดไฟใช่ป่ะ
เข้ามาด่วนดู
อืม
เฮ้ย ตัวอะไร
ไอ้คูณแก้วน้ำแกไปไหนวะ
เอ๊ะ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 
ดำ
อุ้ย ได้แล้วหนึ่งตัว
ถอยถอยตาย
คูณแก้วน้ำอยู่ไหน
ไป ฮะ
แก้วน้ำคุณอยู่ไหน
Nongkoon เอาไปผสมกับ Nongkoon อ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะเพราะว่า Nongkoon เอาไปทำเป็นแป๊บซี่อ่ะ
มันจะเลอปี้เหรอ
เออฮะ
รอบนี้เอาตัว
กินกับยำแหม่มดีกว่า
ตอนนี้เราขอเลือกมั่งนะ
เฮ้ยอยากเลือกอยากเลือกอยากเลือก
คุณเลือกไปแล้ว2ตัวเอ้ยเดย์17
เอาปะเอาปะ
โอ้โห
ไปยัง ยาย เอา
เร็ว
ใหม่ดิ โอ
เข้าเดย์7
้
ใหญ่เวอร์
เอ้ยอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อะไรอยู่ข้างบนน่ะ
รักแร้เดย์17รักแร้เดย์17
ไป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 เฮ้ยมีคนตาม มีคนมาด้วย
เฮ้ยคุณมาที่เราเจออะไรบางอย่าง มาหาเราก่อน นี่มาเร็ว เหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนหลุมดำเลย
ไหนอ่ะเออจริงด้วยคืออะไรอ่ะ
มา
เอกลักษณ์ของชินจังก็คือตูด
คุณพูดในช่องไปแล้วนะ
เออ
โอ้ยอย่างดำ
ดังดำไปได้ปะ
นี่
หรือว่าเราจะวาร์ป
ไม่รู้ว่าได้อะไร
ปุ๊บปุ๊บอ่ะอืม
ปุ๊บ เอา
เอ๊ะอืม
เดี๋ยวอะไร
อืม
ไม่วาร์ป
อืม
เอาเราตาย
ยังไงอะ
อยู่ดีมึงฆ่าเราเลย
จริงอะ
กุ้งกด reset
โอเคแปว
ไม่รู้มันคืออะไรนะอ่ะรอบนี้เรา
วัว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 
มาเป็น Trevor Henderson มันจะได้คิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันมาเร็ว
อือเอาหมี
ไม่เอาหมี
เอาฟัน
เราจะเลือกตัวอื่น
หัวกะโหลก เฮ้ย กล่องนมน่ารัก อะไรอ่ะ
Coming soon
หัวไซเรนโกด ศีรษะไซแสง นกยักษ์ เออ นี่ไง มนุษย์ต้นไม้
นี่ นกใหญ่
มนุษย์ต้นไม้ นี่ไงเนี่ย มนุษย์ต้นไม้เนี่ย tree head มือ
ไซเรน แล้วหลุมดำเอ้ยนี่ไงเราเจอหลุมดำแล้ว
เฮ้ยมีมือ หึ
เอ้ยเขาได้เราไปหลุมดำ
โอ้โห ลูกใหญ่มาก
โอ้โห วิ่งอย่างเร็ว
เดี๋ยวทำยังไง
คุณเร็วมากหลุมดำมันวิ่งเร็วมาก
อ้าว ตาย
คุณไม่เข้าอันอื่นเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอะ ขอไปด้วย ขอลอง อือฮึไป อันไหนนะลุงดำ โอเค นะเร็วยังไง แป๊บนึง เออ มันลื่น พื้นลื่น วู้ วู้ไปไปไป มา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 เด้อ มายัง เร็วเออ
ตัวไหนตัวไหน
เอา มานี่ มานี่ ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลยหยุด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 
อุ้ยวิ่งเร็วมาก อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ว้ายเอา วัด
ไปด่านไหน
เอา
อยู่ด่านไหน
ไปอยู่ที่ไซเรนเทสเป็นแบบไฟเขียวไฟแดงไฟส้มอ่ะ มาเดียว เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพอดี
นี่เหรอไอหัวจราจรเหรอ
หัวจราจรใช่
กระโดดก็กระโดดเร็วมาก
นุ่น
ไหนอู้หูเฮ้ยมันตัวสั่นมันตัวสั่นด้วยมันตัวสั่นด้วย
ว้า วแต่ว่าไม่เป็นไรเราวิ่งเร็วฮ่าฮ่า
โคนกินเนี่ย
เอากิน
มาดิมันจะเอาตัวมันจะเอาใครก่อนเราลองวนรอบตัวมันดู
อือหือ
วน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 
แป๊บนึง รอไว้หน่อยรอไว้หน่อยจะกินข้าว
คุณระวัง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 โอ้ โห มันวิ่งมาหาคุณ โอ้โหอะไรวะ เอาเรายังไม่ตาย
มา ตัวต่อไป
เอาพึ่งไม่ตายเอือ
เดี๋ยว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  เอาใหม่ดิ ชวบชวบ
ตัวไหน
ชวบเฮ้ยพวกกินทะเลดีกว่า เนี่ยพวกกินทะเลเนี่ย ปากใหญ่เวอร์
โอ้โห
ไหนอู
อะไรวะเนี่ย้
มันว่ายังไงเนาะ
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ไปใต้ทะเล
อุโมงค์โอ้อุโมงค์
แล้วทำไมเราเดินบนน้ำได้อะ
อือหือเอ้ยไอศครีมไอศครีม ไอศครีมว้าว อืม
เร็วเดินมาเร็ว
แป๊บนึง
หูปากมันใหญ่มากก็จะเดินเข้าอุโมงค์กัน
อือหือ อือ
อุโมงค์ขนาดใหญ่มาคือมา
มาหือมัง มาหือมา เราจะไปที่นี่นะทุกคนเราจะไปแห่งอวกาศนาซา
เข้ามาเหอะ
ไป มาแล้วไปเข้าอุโมงค์
อ้าวอ้าว โอ้ย ต่อไปตัวไหนดี
มาตามตรงนี้เลย
ดึง เดี๋ยวยาวไปยาวไป
นี่เอาอันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืม ดูผิดขอโทษ บิ๊กชาลีเอาบิ๊กชาลี
ตัว ชาลีชาลีเยสป้าป้าใช่ไหม
เออฮะอันนี้ ไงบอกว่าจะตัว
อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ใหญ่ ก็ชาลีไงเออ เมื่อกี้เรายังมองตัวเล็กเลยแต่ทำไมมันอย่างนั้น
มันตัวมันใหญ่คือด้วยมี snowman ด้วย
No แม่เราไปหนีกับมันเอ้ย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 โอ้โหมีหน้าม้าไหมเนี่ย
รู้สึกว่าเลขอะไรวะกูยังไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
มันก้มแล้วโค้ด
โอ้
มันก้มแล้ว
มันหมอบ
04เหรอ
มันหมอบมันหมอบ
มองนะจ๊ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอชอบขี่ม้าเลย
เฮ้ย
แต่เธอชอบเธอเลย ไป
เอื้อตาย
ตัวใหญ่ๆนะ เอาตัวใหญ่ๆ เอาเวฟทาเก้นเนี่ยคาเคนเวฟ
ผมมาแล้วมาแล้วรีบตายเลยมันผีคอเราเราไปผีคอเพื่อน
มาเร็วๆเนี่ยเอาคาเคนเวฟดิ เนี่ยคา
ไม่เห็นเลยอ๋อ
นี่คาเคนเวฟ ไปกันนี่คาเคนเวฟ ไป
คาเคนเว็บ
อู้ น่าเกลียด
เลอ
อันยังบา
เลอ
เอ้ยทำไมมันเหมือนแพนเค้กอีหยังโน เพียงกับแพนเค้ก
เอาตกน้ำตกน้ำ
ไหนจริงเหรอ
เอาตกโลกตกโลก
เอ้ยโอ้โห
ตกโลกเหรอคุณตกโลกอ่ะโอ้โห
ใช่โอ้โห
จักรวาลจักรวาล
จักรวาลเยอะเอ้ยอะไรสูงสูง
เอือ
เมื่อกี้เห็นป่ะโค้ดอะไรสูงสูง
ไม่รู้
มาขอ
รอบนี้เราไปฉลามแม่แอร์ครับชาร์กอะ
แอร์ครับชาร์ปจริงเหรอ เดี๋ยวแอร์ครับช้ามันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ฉลามเครื่องบินน่ะ
อ้าวเอาไหนดี
เดี๋ยวเลือกให้ นักสืบแกะ น้ำสืบเก่า
ตอนนี้เอาเป็นตัวใหญ่ๆนะ
เอา Hey man start up มาหยุด เฮ้ย หยุดนาทีเอา
มันไม่ใหญ่ มันไม่ใหญ่ เอาตัวใหญ่ๆดิ นี่นี่อย่างไซเรนไซเรนพวกเนี้ย
เดี๋ยวเลือกให้ เอา jellyfish เปล่า
เนี่ยแถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็ไม่มีตัวที่ยังไม่ออกมา เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ชอบไอตัวนี้มาก ชอบไอตัวนี้ เนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ย angel อะ
เฮ้ย SCP SCP 173
โอ้เฮ้ย เอาอันนี้ เอานกยักษ์ เอานกยักษ์
โอเคสามสองหนึ่งเข้าไปเลย
อู้ อู้
เอาเข้าผิด
พอผิด
เราไปเข้า Bird Watcher
เร็วๆมายิงๆกลัวๆอยู่
ไม่ได้เราอยู่ Bird Watcher
ก็ตายดิ
แป๊บนึงจะสำรวจก่อนมีอะไรไหมอื้อหือนี่ทางรถไฟ
มันจะขยับเปล่า กลัว กลัว เอ้ย มันเหมือนกับไอ้ Cartoon Cat เลยอะไอ้นกตัวเนี้ย เหมือน Cartoon Cat
Bird Watcher แก้ผ้า
<laughs> มาขอไป Siren Head ละกันเนาะ
รอด้วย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 
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่
คุณเรากินนะ
ไป
คุณเรากินนะเราอยากกิน
จ้า ยาวเลยไป
คุณระวังระวัง
หื
จะระวังมีตัวคอยาวมานะ
เร็วๆมา
คุณอยู่ตัวไหน คุณคือตัวไหน
หัวคอยาวเหมือนกันนะ
ยาวคอยาว
อย่ามาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย กระโดดอยู่เนี่ย
วู้
เฮ้ยเรากินมั่งดิวะ
เอาหมดแล้วอ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
ยาวไปเลย
รอบนี้เอาตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวหาก่อนตัวไหนน่าสนใจ
นี่ไงเอาแมลงสาบกลัว
ไม่เอามันยังไม่มาเลย
เด็กดี
โอ้โห
เนเบิลเนเบิล
มัว มัวมัว
หัวลาก เอาหัวลาก
แมวแมวแมวตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
สกายกรีดร้อง
อยู่ในร่มยังไม่มา
ไอตัวนี้ก็ยังไม่มาด้วยอยากไปแล้วเนี่ย
มาข้ามถนนเอ้ยเอา Siren Head ดิเนี่ยตัวมันก็ใหญ่เหมือนกัน เนี่ยมีสามตัวที่เอ้ยมีสี่ตัวที่มาเอาตัวไหน
เฮ้ย เอา meatball เนี่ย เอา meatball เนี่ย
เนื้ออ๋อ
ใช่
สเต็กสเต็ก เข้าไปเข้าไป
เข้าก่อนเลยจะได้ไม่รู้ เอาไปไหน เข้าแล้วเหรอ
หาไม่เจอเอ้ย เข้ามาเร็ว
ทำไม อยู่ใน
โอ้โห กระโดดอยู่ ตัวที่มันมามันกระโดดอยู่ โอ้
ว้า
ย
มันวิ่งเร็วมาก
เหมือน SCP 002เลยเอือ ระวังนะคุณมันเร็วมากคุณอาจจะวิ่งไม่ทัน
Nongkoon วิ่งทันอยู่ อย่าตามฉัน ฉันไม่อร่อย ฉันไม่อร่อย ฉันมีแต่เกลือ
อร่อยไม่ต้องมาก
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวสูงๆมากดีกว่า สูงๆอ่ะเป็นแบบ10 เท่าเลยอ่ะ
ก็ Siren Head ไง
สาขาใหญ่ ไปสาขาใหญ่ เอาสาขาใหญ่โคตร
ไหน
สาขาใหญ่เนี่ย
ไหนไม่เห็นเลยสาขาใหญ่
อย่าเนี่ยสาขาใหญ่เนี่ยไอตัวเนี้ย
อะไรอะตัวอะไร โอเคเข้าไปเลยวู
เข้าก่อน
้
โอเคไป
เอาครูอยู่ไหนอะไม่โผล่มา
อยู่สาขาใหญ่
เราอยู่ตัวอะไรก็ไม่รู้ดำดำ
ดำๆยังไง
ดำดำก้มหัวเป็น SCP 917อะ
อ๋อไอตัวที่อยู่ข้างๆของไอนี่นี่เอง ตายใหม่ตายใหม่แล้วก็กลับมา
แป๊บนึงนะเหมือนเราเจอ
ตายแล้วก็กลับ
เหมือนเราเดี๋ยวก่อนดิเหมือนเราเจอของรางวัล
เร็วๆมา
เอ้ยดีเลยทีละอย่างเอ้ยมือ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  มือมือมือ
ไปดีกว่านะครับ นี่มันเลื่อยหรือว่าอะไรเนี่ยอู้
มือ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  เอามือเร็วเอามือ
หรือว่าสาขาใหญ่เย็น โอ้อะไรเนี่ยชอบจัง คืออะไรเนี่ย อู้นายสูงจังนะ อู้
คุณระวังจะมีมือมานะ
จริงอ่ะ
ถ้ามีมือมาไม่รู้ด้วยนะ มือโผล่มา
เธอนายสูงมาก หวัดดีฉันคือดอลล่าและฉันชอบกอริลล่ากับลิงน้อย อู้ วาย
คุณอยู่ไหน
ตายแล้ว เอาอันนี้ไปเอามือมาจากไหนอะ
ด่านที่เราไปเมื่อกี้
ด่านไหนอะ
ไอ้ด่าน SCP 917อะ
SCP 917เดี๋ยวขอหน่อยได้เปล่ามันให้เลยใช่เปล่าให้ฟรีนะ
ไม่มันฟรีมันฟรี
โอเค ไหนเอามือตรงไหนอ๋อตรงนู้นพูดผิดตรงนู้นนะ
เออ
เนี่ยตรงนู้นหรือเปล่าดูดิ
ไหน
ใช่ปะตรงนู้น
ใช่ใช่
อ๋อ SCP 917 ตอนนี้มีไซส์ใหญ่แล้วนะครับ และมันโหดกว่าตัวอื่นและมันคืออาโพยอน
ต้น เฮ้ยหยุด
ไอตัวนี้มันคืออโพยอนอโพยอย
โอ้โหดูมือมันสั่นไปมา
อู้ ไป
มือมันสั่น
สวัสดีครับฉันขอเป็นแบบนี้ได้ไหมครับโอ้ได้สิ ทำยังไงอะ
เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีตรามะนาวอยู่
อ๋อ ตรามะนาว
ตรามะนาว
เฮ้ยขอโค้ดแล้วเราตายยังไงอะ
reset ไงโอ้
อ๋อ แอะ
ตูดดำตูดดำตูดดำ
ตูดดำ
เรานี่เราเป็นตัวตูดดำ
อ๋อ
ตูดดำมา
อ่ะขอหน่อย
616
นี่ตูดดำ
ได้ยัง ไหนตูดดำเอ้ยไปเอามาจากไหนได้ใช่ปะ
เราเล่นตั้งนานแล้วลืมไป
เอาเหรอ
เออ
เล่นทุกครั้งใช่เปล่า
เล่นกับเตตันเมื่อก่อน
เอ้า โอ้ย ไม่ให้เราเล่นด้วย
อ่ะครูเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่ะเข้ามามาเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้เข้ามา
เตตัสคือบ้องไหน
เฮ้ยเข้ามาเอาตัวนี้
ไหนตัวไหนนะ
ในตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดให้เดี๋ยวเราเปิดให้
ได้ใช่ไหม
อ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็ว โอ้ยช้า ช้าช้า
เอาใหม่ดิ
โอ้ 31
เฉื่อยชา
1 2 3 4 34ออก31
เฮ้ยมีคนจะมาบ้าง แล้วไหนอะมืออะไม่เห็น ไหนอะมือ มือไปไหน
ก็นี่มืออยู่เนี่ยมืออยู่นี่เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย เนี่ยเข้ามา
แมงมุมมนุษย์
โอ้ยนกยักษ์ลองเข้าไปดู
กู ว้า ตายคุณตายเพราะเป็นอย่างนี้นะครับ
เราไปดูครูดูตัวเราดิ เราเป็นนกยักษ์
นกยักษ์วอชเชอร์ทำขอลองหน่อย
ครูมาเร็ว อ่ะเดี๋ยวครูเข้าไปนะนกยักษ์โอเคไหมเอาตัวอะไรเราสามารถเปิดได้หมดเอาตัวไหน
แป๊บนึงถ้าอยากจะคิดแล้วเอิม
เร็วๆรีบเลือก
เงียบๆก็ไม่ได้ มือก็ได้อยู่แต่ว่าไม่เอา เอาตัวเนี้ยเนี่ย
ลืมไปเราไม่ได้เปิดตัวนี้
เอา
เราตาย
เอามือดีกว่าฮ่าฮ่า
พูด เอ้ยไม่ใช่ผิดทาง คุณเป็นตัวไหนอะ
ตัวมือน่ะ
มือเหรอ เราจะเป็นนกยักษ์ไปเล่นด่านสุดท้ายเลยนะโอเคไหม
วาย
เอาด่านไหนดีนกยักษ์แล้วกัน
ตอนนี้ ทุกคนไปกัน
ไอ้ด่านสุดท้ายนะเล่นด่านสุดท้ายนะตอนนี้เรา
เอาตัวใหญ่มากเอาตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ใหญ่คิดเท่าที่เราคิดว่าใหญ่ได้
ใหญ่ใหญ่มากกว่าตัว
คุณไหนคุณเป็นตัวไหนคุณเป็นตัวไหน มาเร็วคุณตามมาตามมา
เป็นมนุษย์
ตามมาเร็วตามมาเร็ว เราวิ่งเร็วมากเราวิ่งเร็วมาก
ไหน เอาตัวสุดท้ายเลย
ตัวสุดท้ายนูระปูเลยนะ
ฆาตกรใหม่
ไหนครูเอาตัวนี้ดิตัวที่มันมาใหม่อ่ะ
ตัวมาใหม่นะครับเอ้ยไอตัว
ตัวใหม่มาใหญ่ๆ
ทุกคนรู้เปล่าไอตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะออกคือเราอะอยากได้มากอะ
หมอกตัวอะไรอ่ะ ครูมานี่เร็วมาลองดูตัวนี้ดิ
กาย
เนี่ยชายที่มีหน้าคว่ำมาดู
ตัวไหน ชายหน้าคว่ำเหรอ
เนี่ยชายกลับหัวเนี่ย เขาบอกว่าตัวนี้วิ่งเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เอานอนทางลวง
เข้ามาเร็ว
ชายพี่มีหน้าคว่ำใช่เปล่าหน้า
เข้ามาเดินเข้ามา
โอเค ไหนอะตรงนั้นเหรอ
เออเออคุณดูตัวเราดีเรามีสี่ขา แต่เราใช้สองขาใหญ่เดินเอ้ยมันเดินวิ่งเร็วมาก
ไปให้หน่อยโอ้โอ้ยโอ้โห
เราล่อมันเราล่อมันเราวิ่งเร็ว คุณเราให้มันวิ่งไล่คุณนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวขอดูหน้ามันหน่อยหน้าเป็นไงคุณหน้าเป็นไง
มันวิ่งเร็ว มันกลับหัวเลย มันกลับหัว
อุ้ยเอ้ยมัน damage มันน้อย damage น้อยเอือเอือโอ้โหนกใหญ่
เออ
นกแปลเป็นสีเสียง
นกใหญ่ นะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกองแกงก็ได้ bye bye กดกระปีปลาร้า bye